Tech for you.
สวัสดีครับ พาคุณผู้ชมมาดูการประกอบ DC Power Supply แหล่งจ่ายไฟ DC แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงสำหรับ Lab Bench สำหรับไว้งานสร้างงานซ่อม หรืองานทดลองต่างๆนะครับ ยี่ห้อ riden รุ่น RD6030W RD6030W ก็คือ 60 โวลต์ 30 แอมป์ Wi-Fi นะครับ เป็น DC Power Supply แหล่งจ่ายไฟยี่ห้อ riden เนี่ยใช้งานกันแพร่หลายนะครับ มีหลายขนาดหลายกระแสหลายรุ่นนะครับ ตัว 6030 นี้น่าจะให้กำลังวัตต์เยอะสุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมหาดูเป็น 60 โวลต์ 30 แอมป์กำลังวัตต์ก็คือประมาณ 1,800 วัตต์ ก็พาคุณผู้ชมมาดูการประกอบนะครับ อันนี้ก็จะประกอบใช้งาน ซื้อมาประกอบใช้งานเองนะครับ แกะกล่อง แกะกล่องหน้าตาก็จะเจอโปสการ์ดบอกข้อมูล QR code เว็บไซต์อะไรต่างๆ ก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ ตัวโมดูล ตัวนี้ก็ฟีเจอร์ดีอีกแบบนึงก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตรงขั้วกลางนี้นะสีเขียวนี่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วย ตั้งกระแสหยุดชาร์จแรงดันหยุดชาร์จได้นะครับง่ายเลยเหมือนมี charger ในตัว ก็จะใช้หลักการ Buck DC to DC Buck Converter ก็คือลดแรงดันลงจาก ตัวนี้รองรับไฟเข้าถึง 70 โวลต์นะครับ 7 ถึง 70 โวลต์ แล้วก็ลดแรงดันลง 0 ถึง 60 โวลต์ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมก็จะให้ temp sensor มา อันนี้ก็เอาไว้ตรวจจับอุปกรณ์ที่เราไว้ทดสอบ อย่างเช่นแบตเตอรี่ก็เอาไปติดที่ตัวแบตเตอรี่เพื่อตรวจจับอุณหภูมิ สามารถตั้งอุณหภูมิตัดต่อได้อะไรอย่างนี้ ข้างในก็จะให้พวก terminal หางปลามานะครับ สำหรับเชื่อมต่อขั้วต่อต่างๆ มีหางปลาแล้วก็มีตัวคลิกนะครับ อันนี้คลิกตัวผู้เอาไว้เสียบ กับพวกสายไฟเข้าอะไรอย่างนี้ ให้ฟิวส์สำรองมา1ตัว กรณีฟิวส์ขาดก็เปลี่ยนได้ ฟิวส์ขนาด40 แอมป์มั้งใช่ไหม นะครับ 40 แอมป์ โมดูล Wi-Fi ก็จะมีเอา2 option จะไม่เอา Wi-Fi ก็ได้ราคาก็ถูกลง ถ้าจะเอาแบบ full option ก็คือเพิ่มโมดูล Wi-Fi นี่มานะครับ เพราะว่าตัวโมดูลก็สามารถเชื่อมต่อ กับโมดูล Wi-Fi ได้ อันนี้จะมีเคสนะครับ เคสรุ่น S800 นะ ก็รองรับซีรีส์อะไรบ้างก็ตามนี้ RD6012 ถึง 30 นะครับ ก็คือ 60 โวลต์ตั้งแต่ 12 แอมป์ถึง 30 แอมป์ ก็ให้อุปกรณ์มาตามนี้ มีสายไฟมี อะไรต่างๆนะ เมื่อแกะมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็จะมีสายหางปลาเอาไว้เชื่อมต่อกับตัว riden ได้เลย มีตัวต่อ temp นะครับ connector ด้วย แล้วก็สามารถเอา power supply มาวางข้างในได้เลย ตัวนี้ไม่มี power supply ในตัวนะครับ เราต้องใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอกนะ ก็คือต้องซื้อเพิ่มอีก ผมก็เลือกตัวนี้มา ยี่ห้อนี้ก็ผมก็เคยใช้ก่อนหน้านี้อยู่นะครับ เคยเอามาสร้างแหล่งจ่ายไฟ น่าจะ0ถึง125 โวลต์นะตอนนั้นนะ ก็ประมาณ 1,500 วัตต์ ตัวนี้ก็เลยซื้อมา เจ้าเดิมนะครับ ยี่ห้อนี้ เขาอัปเกรดให้ติดมิเตอร์ได้ด้วยนะครับ ติดโวลต์มิเตอร์แล้วก็แอมมิเตอร์นะ 1,500 วัตต์ 68 โวลต์ ก็ตัวนี้รองรับ 70 โวลต์ก็แนะนำสัก 68 โวลต์ก็พอนะครับ 68 โวลต์ 22 แอมป์ 1,500 วัตต์นะครับ จริงๆตัวนี้รองรับถึง 1,800 วัตต์ power supply เขาก็แนะนำว่าให้สัก 2,000 วัตต์ power supply 2,000 วัตต์ ราคาค่อนข้างจะสูงมาก สูงเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ก็ประมาณ 2,000 งบประมาณไม่จำกัดก็เลือกเอา power supply ที่แบบ เขามีจำหน่ายในชุดอยู่แล้ว จะเข้ากับตัวนี้พอดีนะ เข้ากับตัวแท่นพอดี ตัวนี้ไม่เข้านะครับ ตัวนี้ไม่เข้าก็คือรูเจาะตามมุมนี่ตามที่ยืดนี่ไม่เข้ากับตรงที่เขาเจาะมา เพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับ power supply ที่เขากำหนดไว้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องเจาะใหม่ ข้างล่างก็ น่าจะไม่ตรง ไม่ตรงนะ แต่เขาเจาะไว้รองรับหลายรุ่นอยู่นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ ไม่ตรงสักรูเลย ที่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะจะไม่ใช้กล่องอีกแล้วนะครับ ผมจะเอาแค่บอร์ด power supply แกะออกมา แล้วก็มาทำการยืดภายนอก จะเอาแค่ไส้ใน แล้วก็มาวางไว้ตัวแท่นตัวนี้ แต่พวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ก็ยังใช้ของเขา ยังใช้ของตัวที่แท่นกลับมานะครับ ตัวนี้2พัดลมก็อาจจะใช้แค่พัดลมเดียว เอามายึดกับตัวนี้เลย จะมีสลักล็อกอยู่ ก็เข้าได้ที่เลยพอดีเลย เคสซิลิโคน เอาไว้ป้องกันเคสเป็นรอยนะครับ เป็นซิลิโคนเอาไว้ คุมตรงนี้หัวท้ายด้านท้ายอันนี้ผม DIY เองผมทำเองซื้อหางปลาแล้วก็สายไฟแบบซิลิโคนมาเบอร์ 10 AWG ใช้สายไฟใหญ่เลย เพราะว่าที่ให้มานี่สายไฟเล็กนะครับ สายไฟเล็กเลยไม่ใช้ ก็เลยเอาเส้นเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าตัวนี้มีขั้วแบบขั้วเดียวอย่างนี้ เข้าอย่างนี้พอดีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบ น็อตแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้หางปลาตรงนี้ได้ง่าย เป็นของ RIDEN นะครับ เป็นแบบ test cable ของเห็นไหม RIDEN เลยนะครับเขาผลิตออกมาเองเลย คือรองรับ 36 แอมป์ ตัวนี้จ่ายได้ 30 แอมป์สายเคเบิลตัวนี้รองรับ 36 แอมป์ก็เหมาะเลย นะครับ หรือจะทำเองก็ได้ สายน่าจะประมาณเบอร์ที่ผมใช้นี่เปล่าเดี๋ยวลองแกะดู ให้อะไรมาบ้าง ก็ให้มาอยู่ 2 เส้นนะครับ 2 เส้นก็คือ USB นะครับ เป็น Micro USB ก็คือเอาไว้เหมาะนะ ตัวนี้เขาไม่ได้แถมมานะครับ เราซื้อเครื่องตัว 6030 มานี่เขาไม่ได้แถมสาย USB มานะ เพราะก็มีใช้กันทั่วไป อันนี้ก็ถ้าซื้อชุดสายนี่ก็เขาให้มา ก็ครบสูตรพอดี ครบเลย อันนี้ก็ไว้อาจจะไว้ให้โปรแกรม คอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็เป็นสายปากคีบ ที่ว่ารองรับ 36 แอมป์ อันนี้เป็นทองแดง ฝั่งนี้เป็นหางปลา ก็ไว้ยึดตรงนี้ได้เลย คลายแล้วก็ยึดเลย เพื่อต้องการกระแสสูงเบอร์ 11 AWG อันนี้ผมใช้สายภายในก็อยู่ที่ 10 AWG นะครับ ก็ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่นิดนึงนะ ก็เหมาะสมดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะ DIY ไว้สายปากคีบนี่ก็ต้องใช้สาย 11 หรือสายเบอร์ 10 ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ต้องการซื้อนะ อันนี้ผมซื้อแบบสำเร็จเลย ปากคีบตัวนี้หายากครับ ที่เจอก็อาจจะเป็นแค่แบบสีเงินนะ แล้วก็รองรับแค่ 20 แอมป์ ตัวนี้รองรับถึง 36 แอมป์ใช้แบตเตอรี่นะ เพื่อจะเอาไว้จดจำเวลานะครับ เวลาเราตั้งวันที่เวลาอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่มีฐานตัวนี้วันที่เวลาก็จะไม่จำ ก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมมา อันนี้ผมก็ซื้อมา แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ CR1220 นะครับ 3 โวลต์ แล้วก็แกะใส่เลย ใส่ก็กดลง แล้วก็ประกอบโมดูล Wi-Fi นะครับ ประกอบโมดูล Wi-Fi เราใส่ผิดด้านก็ไม่เข้าอีกแล้วนะครับนะ ก็คือต้องใส่ด้านนี้ด้านเดียวอยู่แล้ว ถึงจะเข้า ก็เป็นแบบ 8 พิน ก็ใส่เข้าไปให้ถูกนะครับ ให้ถูกช่อง ไม่มีการยึดอะไรนะครับนะไม่มีการขัดน็อตยึดอะไรก็เสียบไปอย่างนี้เลยนะถ้าหล่นแรงๆก็อาจจะหลุดมีตัวป้องกันแล้วนะครับป้องกันไฟเข้ากระชากรุ่นแรกจะไม่มีตัวป้องกันไฟกระชาก IC ตัวจ่ายไฟเลี้ยงให้วงจรต่างๆนี่นะครับเขาจะใช้เบอร์ XL 7015 นะครับที่รองรับไฟถึง 80 โวลต์แต่แรงจ่ายไฟนะครับเมื่อเรา on แรงจ่ายไฟเนี่ยไฟตรงนี้อาจจะออกสูงเกิน 80 โวลต์จะทำให้ IC ช็อตพังเพราะอะไรเพราะ power supply ไม่ดีแรงจ่ายไฟไม่ดีก็คือจ่ายไฟกระชากตอนแรกก็คือไม่ soft start นั่นเองกรณีเจอแหล่งจ่ายไฟไม่ดีโมดูลตัวนี้เล็กๆเนี่ย ใส่ป้องกันพวกภาคจ่ายไฟที่กระชากออกมาก็อัปเกรดนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นล่าสุดแล้ว ตัวนี้ไม่กระชากนะครับตัวนี้ไม่กระชากนะขึ้นมา 50 โวลต์กว่าๆแล้วก็ค่อยอัพเป็น 68 โวลต์ก็ปรับโวลต์ปรับกระแสได้ตัวนี้ power supply รุ่นนี้กระแสก็คือปรับตามเข็มสุดเลยเพื่อจะให้จ่ายกระแสสูงสุด จนสุดส่วนตัวอีกฝั่งนึงก็คือแรงดันปรับตามที่เราต้องการ ตัวนี้ผมจะถอดนะครับจะไม่เอาตัวกล่องยกบอร์ดแล้วก็มาใส่ตัว เคสของตัว S800 นี้นะครับเพราะว่าเอาทั้งกล่องนี่วางไว้แล้วก็คือไม่เข้าล็อกกัน ทำการแยกบอร์ดออกมาจากตัวกล่องของ power supply ครับ ก็คือแยกออกมาเลยนะครับถอด พัดลมแล้วก็ตัว บอร์ดออกมา ส่วนมิเตอร์ผมไม่เอาผมก็ตัดสายทิ้ง พัดลมผมก็ใช้แค่ตัวเดียวนะครับก็เอามายึดกับตัว กล่องของตัว S800 เลยอีกตัวหนึ่งผมใช้แบบรอบเบาแล้วก็แบบบางกว่าตัวนี้ ก็คือจะให้ดูดนะครับดูดอากาศจากช่องข้างล่างตัวนี้ช่องว่างตัวนี้ดูดแล้วก็เป่าด้วย เพราะว่า power supply 1,500 วัตต์ถึง 1,800 วัตต์เนี่ยก็ค่อนข้างจะความร้อนสูงนะครับความร้อนสูงด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นบอร์ด power supply แบบราคาถูกนะครับไม่มี PFC ไม่มีวงจรที่คุณภาพสูงเท่าไหร่นะก็คือราคาถูกก็ตามราคาเพราะฉะนั้นก็จะสูญเสียเป็นความร้อนค่อนข้างเยอะเอาฝั่งนี้เป่า พวกระบายความร้อนให้ขดลวดให้พวกไดโอดแล้วก็พวก MOSFET IGBT อะไรอย่างนี้ ดูดออกข้างหลังไปนะครับโฟออกไปแล้วก็สายปกติเขาจะแถมตัวนี้มานะสายที่เชื่อมต่อจาก power supply มาหาตัว ของ riden นี้ ให้มา2เส้นจำใส่กันนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเข้าหางปลาก็ใส่บอร์ด power supply อย่างนี้ทั้งดำและแดงก็คือบวกลบใช้2เส้นนี้ก็ได้ถ้าต้องการประหยัดแต่ผมเปลี่ยนมาใช้สายตัวนี้เลยนะครับเส้นเดียวใหญ่ๆอย่างนี้เลยขั้วไฟเข้าก็เป็นแบบนี้นะครับก็ใช้หางปลาใหญ่แบบนี้เลย ก็คือต่อสาย line neutral เข้ามาผ่านสวิตช์มาแล้วก็มาเข้า line neutral ground ตัวนี้ก็เป็นสายต่อ temp sensor ตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมิออกไปข้างนอกนะครับด้านหลังนี้ก็พัดลมก็จะ flow ออกมาดูดอากาศจากข้างในออกมาข้างนอกตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก IC ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ก็เป็น temp sensor ที่ต่อออกไปข้างนอกวัดได้เจาะใหม่นะครับเพราะว่ารูไม่ตรง ที่รูตัว S800 ที่ผู้ผลิตเข้ามานี่ก็อาจจะ power supply คนละรุ่นนะกล่องคนละรุ่น ก็อาจจะไม่ตรงก็เลยทำการเจาะใหม่นิดนึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ประกอบตัว riden เข้าไป ส่วนซ้ายตัวนี้ก็จะเก็บไว้นะไม่ได้ใช้ เสียบสาย ตัวที่ต่อ temp sensor ออกไปข้างนอกก็จะมีแค่ซ็อกเก็ตเดียวนะครับที่ว่างอยู่ตรงนี้ กระแสสูงก็เลยต้องใช้ terminal นะครับแบบนี้นะ ใส่เข้าด้านหน้า ก็จะลงล็อกเลยนะครับ สายพวกนี้ก็ทำการเก็บก่อนเก็บสายก็ค่อยเก็บนะครับก็มาทดสอบดูก่อน เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ป้อนไฟเข้าไปแล้วเปิดสวิตช์ข้างด้านหลังนะครับ เปิดแล้ว ก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับ ปรับโวลต์ปรับกระแสง่ายดีนะครับ ตัวนี้คืออุณหภูมิเซนเซอร์ที่อยู่ข้างนอกตัวนี้ไม่ได้เสียบนะ ค่อนข้างยาวอยู่นะครับ น่าจะโอ้เป็นเมตรหรือมั้งเนี่ย ยาวเป็นเมตร เสียบเข้าไปอุณหภูมิตัวนี้น่าจะโชว์โชว์แล้วนะครับ ก็คือ 28 29 องศาเซลเซียส ถ้าผมจับให้ความร้อนขึ้นก็คงจะขึ้นเป็น 30 ขึ้นแล้วโอเค ก็คือทำงาน 68.23 โวลต์ ตรงนี้ก็คือโวลต์เซตกระแสเซตอะไรอย่างนี้ Max Power 1,840 วัตต์ Max สูงสุด อาจจะมีการแจ้งเตือนประมาณนี้ อันนี้อาจจะเป็นกระแสพวกเกี่ยวกับชาร์จ แล้วก็อุณหภูมิ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับชาร์จแบต backlight สว่างเท่าไหร่เท่าไหร่ Boost Power Logo ให้ ปิดได้นะ ปิดเปิดได้นะครับ เวลาเปิดสวิตช์หลังเครื่องนี่ก็คือ จะให้โลโก้แสดงโลโก้ไหมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือการตั้งเวลาวันที่นะครับ ต้องใช้ลูกบิดนะ นี่อะไรเดือนใช่ไหม ตอนนี้ก็เดือน6 25ทำการทดสอบนะครับ ทีนี้ก็ทำการทดสอบเลย จะใช้สายปากคีบนะครับ ที่ซื้อมาที่ว่าสาย 36 แอมป์ เซตนี้นะครับ ก็ต่อเข้าแบบนี้เลย เปิดเครื่องก็ หน้าจอติดขึ้นมา ก็จะทำการวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ปกติ power supply นะครับ เมื่อเปิดเครื่องพัดลมจะทำงาน อันนี้ผมทำการดัดแปลง มีการดัดแปลงตัวระบบจ่ายไฟของพัดลมอยู่นะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยก็คือเปิดเครื่องแล้วก็พัดลมทำงานเลย ก็ทำให้เกิดเสียงดัง ก็เลยดัดแปลงวงจรนิดนึงนะครับ 12 โวลต์ก่อนนะครับ 12 โวลต์ก่อน แล้วก็กระแสสัก 10 แอมป์ก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ on ออกไปนะครับ ก็คือออก 11.9 นะ ก็ได้นะครับทีนี้ก็ทำการ ให้โหลดนะครับ โหลดทำงาน กินกระแสอยู่ 3 แอมป์ 3 แอมป์ได้นะครับ เนี่ย power supply ผมก็คือถ้าอุณหภูมิยังไม่ได้ พัดลมก็จะไม่ทำงาน ก็จะไม่มีเกิดการเสียงรบกวน เพิ่มแรงดันเป็น ครึ่งหนึ่งก่อน โอเค นะครับ 230 เพิ่มโวลต์เป็นอีกนะครับ 40 โวลต์ เสียงพัดลมนี้เป็นเสียงพัดลมของโมดูลนะครับ เป็นพัดลมของโมดูลนะ ก็ เริ่มมีอุณหภูมิหน่อยๆนะครับ57องศาเซลเซียสเพิ่มเป็น60โวลต์เลย โหลดกินอยู่กระแสอยู่ประมาณ15แอมป์นะครับ60โวลต์ที่ประมาณ900วัตต์900วัตต์ อุณหภูมิ power supply ผมก็ ยังไม่ถึงกำหนดที่จะต้องทำงานนะครับ เห็นไหมครับ นะ เมื่ออุณหภูมิได้ power supply ก็จะทำงานพัดลมก็จะทำงาน2ตัวนะครับ โดยตัวนี้ก็ทำการเป่าโฟออกไปตัวนี้ก็ทำการดูดครับตัวนี้เป่า นะตัวนี้ก็ดูด นะครับ โอเคทีนี้ก็ เมื่อออฟไว้ เดี๋ยวเมื่อเย็นก็จะหยุดนะครับพัดลมก็จะหยุด นี่ครับดัดแปลงวงจรพัดลมหน่อยนะครับไม่ใช่พัดลมทำงานตลอดก็จะทำให้เกิดเสียงรำคาญนะครับผมจะทดสอบที่ 1,800 วัตต์ นะครับ 1,800 วัตต์ออน ตอนนี้ 900 วัตต์นะครับผมจะเพิ่มโหลดนะครับเพิ่มโหลดไป 1,400 นะครับ 1,400 วัตต์นะครับ 1,400 วัตต์ 1,770 50 60 62 องศาเซลเซียส เดี๋ยวถ้า 1,100 1,500 วัตต์ ประมาณ 1.4 หรือ 1,500 วัตต์ 80 องศาเซลเซียส 90 องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าออกแบบดีนะครับ ร้อนไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ส่วนมาก power supply จะร้อนซะมากกว่า การประกอบ RIDEN RD6030-W มีระบบ Wi-Fi ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการทดสอบแล้วก็คือ 1,800 วัตต์ได้อยู่นะครับ เป็นวัตต์ peak นะ เป็นวัตต์แบบชั่วขณะได้ แต่ถ้าแช่ยาวก็อยู่ขึ้นอยู่กับ power supply นะครับว่าจะทนได้ไหม อันนี้ผมใช้ power supply ขนาด 1,500 วัตต์ ถ้าใช้แค่ 1,500 วัตต์ตามสเปคของ power supply อุณหภูมิก็พอได้ ก็อาจจะใช้ได้ยาวๆอยู่ ทดสอบแล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ การประกอบ DIY นิดนึงนะ ก็ค่อนข้างจะใช้ฝีมือในการ DIY ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ power supply ทางผู้ผลิตของ RIDEN เนี่ยออกแบบไว้ ตัวกล่องก็อาจจะมีการเจาะดัดแปลงนะครับ ส่วนเมนูหลักๆก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ยังมากก็อาจจะตั้งการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ว่าต้องการกระแสชาร์จเท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ก็เหมือนกับเป็น charger ในตัวด้วยนะครับ เป็นเครื่องชาร์จในตัวด้วย ค่อนข้างจะมืออาชีพเลยตัวนี้ ราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ใช้กันอย่างแพร่หลายเป็นที่นิยมกันอยู่อันนี้เป็นรุ่น 30 แอมป์นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ ที่เจอ จริงๆผมอยากได้หลายแอมป์กว่านี้ แต่เจอสูงสุดได้อยู่ที่ 30 แอมป์ครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามสำหรับผู้เข้ามารับชมใหม่ ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ